สวัสดีค่ะ มัมไดเอทนะคะ วันนี้จะมาบอก 7 งานบ้านสุดเบิร์นช่วยลดน้ำหนักได้ ก็จะไปฟังฝากกดหัวใจกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ 1 นะคะ ก็คือกวาดบ้านดูดฝุ่นนะคะ ซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายที่เน้นช่วงแขนและช่วงหน้าท้องนะคะ ถ้ากวาดบ้านได้ 30 นาทีนะคะ จะเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึง 200 กิโลแคลอรี่นะคะ และถ้าดูดฝุ่นนะคะ 30 นาทีนะคะ เผาผลาญได้ถึง 400 ถึง 700 กิโลแคลอรี่นะคะ ขึ้นอยู่กับการออกแรง 2 ค่ะ การถูพื้นนะคะ จะเป็นการออกกำลังกายนะคะ ที่ทำให้แขนกล้ามแขนกระชับนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับหน้าท้องนะคะ จะใช้ไม้ถูหรือว่าผ้าถูก็ได้นะคะ ถ้าถูประมาณครึ่งชั่วโมงนะ สามารถเผาผลาญได้ 100 ถึง 200 กิโลแคลอรี่ค่ะ 3 ค่ะ การล้างจานนะคะ การล้างจานก็จะช่วยออกกำลังกายช่วงแขนนะคะ แต่เราจะเพิ่มการเขย่งเท้าขึ้นไปนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะคะทำให้เท้าเรานะคะแล้วก็น่องเรากระชับขึ้นนะคะ ถ้าล้างจานประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก็จะเผาผลาญได้ประมาณ 63 กิโลแคลอรี่ค่ะ 4 ค่ะ การซักผ้านะคะ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายกล้ามแขนโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนออกแรงขยี้หรือว่าตอนที่บิดผ้าตากแดดนะคะ ซึ่งถ้าออกซักผ้า 1 ชั่วโมงนะคะ จะเผาผลาญได้ถึง 240 กิโลแคลอรี่ค่ะ 5. การเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ โดยการยกฟูกที่หนักๆขึ้นนะคะ จะเป็นการบริหารกล้ามแขนนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าท้องกระชับขึ้นนะคะ ซึ่งใช้พลังงานนะคะ เผาผลาญแคลอรี่ไปถึง 60 กิโลแคลอรี่ค่ะ 6 ค่ะ การเช็ดกระจกหน้าต่างนะคะ ซึ่งการเช็ดกระจกหน้าต่างนะคะ เป็นการบริหารกล้ามแขนนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งการถ้าเช็ดทางบ้านนะคะ เท่ากับการวิ่งรอบสนามกีฬาถึง 3 รอบเลยค่ะ และ 7 ค่ะ การล้างรถนะคะ การล้างรถนอกจากจะช่วยบริหารกล้ามแขนแล้วนะคะ เราล้างไปแล้วเราก็ขยับร่างกายไปด้วยนะคะ จะทำให้อวัยวะอื่นได้เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งการล้างรถนะคะ จะใช้พลังงานไปถึง 180 ถึง 250 กิโลแคลอรี่นะคะ ที่สำคัญคือประหยัดค่าล้างรถอีกด้วยค่ะ